ไม่สนเล่นที่ไหน วอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ตั้งเป้าหมายศึกซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทย ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมทีม เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทย จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคม 2568 โดยล่าสุดสำนักงานบริหารกีฬาเวียดนาม VCC ได้ออกมาตั้งเป้าหมายของทีมลูกยางทั้ง 4 ชุดที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันประกอบด้วยทีมวอลเลย์บอลหญิงและชายประเภทในร่ม ทีมวอลเลย์บอลหญิง และชายประเภทชายหาดสำหรับกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 เป้าหมายของทีมวอลเลย์บอลในร่มหญิงคือการคว้าเหรียญทองขณะที่ทีมชายคือการคว้าเหรียญรางวัลติดมือเช่นเดียวกับทีมวอลเลย์บอลชายหาดทั้งชายและหญิงที่ต่างก็มุ่งมั่นที่จะคว้าเหรียญรางวัลใดรางวัลหนึ่ง พร้อมกันนี้สำนักงานบริหารกีฬาเวียดนาม VCC ยังได้เผยต่อว่าทัพลูกยางหญิงเวียดนาม สามารถคว้าเหรียญเงินในซีเกม 3 ครั้งหลังสุดรวมทั้งคว้าอันดับ 4 ในเอเชียนเกม 2022 ที่ประเทศจีน พวกเธอยังคว้าแชมป์ AVC Challenge ได้ถึง 3 สมัยในปี 2023 2024 และ 2025 รวมถึงผ่านเข้าร่วมในการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2025 แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของทีมอย่างต่อเนื่องนี่จึงเป็นโอกาสอันดีของทีมชุดนี้สำหรับที่ผ่านมาทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามไม่เคยคว้าเหรียญทองซีเกมได้เลยอย่างไรก็ตาม จากการที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมสาวไทย 3-2 เซตในการแข่งขันรายการ CV ลีก 2025 สัปดาห์ 2 ที่บ้านของพวกเขาทำให้มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่